สวัสดีค่ะ สวัสดี FC มนิสา แก้วดีจ้าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าพี่น้องจ้า เจอกันอยู่บ้านสวนคือเก่าจ้า อัปเดตสวนคุณยายให้ดู อัปเดตสวนคุณยายให้ดูพี่น้องจ้า มื้อนี้คือลมแท้ มื้อนี้ลม ลม ลมแฮง อากาศคือฝนสิตกเนี่ยเนาะ สองมื้อแล้วได้ มื้อวานกับมื้อนี้ อากาศคือฝนสิตกนี่ เบิ่งนี่ อ๋อ คักแท้ เบิ่งสิให้เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ๋า นี่ เบิ่งบรรยากาศฝนสิตกพี่น้องจ๋า ขนาดสายแล้วได้นี่ สายแล้วเด้อ สายแล้วเด้อ อากาศ ลมนำ ลมหนาวนำพี่น้องจ๋า ลมหนาวกะดอ อัปเดตสวนคุณยายเช้านี้พี่น้องจ้า แดดกะบ่มี ครึ้มอึมครึมอยู่ ครึ้มแท้ๆ จักมะเขือหยังไอ้ มะเขือ มะเขือ ป้า อากาศแหม อากาศเย็นสบายพี่น้องจ้า อากาศดีคัก เบิ่งพู้น เสียงนกเสียงกาฮ้องยามมื้อเช้า โอ้ย คักเด้ อากาศอยู่สวนมื้อนี้คือคักแท้ เป็นตาบ่ให้น้ำได้มื้อนี้เนาะ มื้อนี้บ่ให้น้ำก็ได้เด้ในมื้อนี้ เบิ่งพู้นป่าไผ่ ป่าไผ่ ป่าไผ่ เสียงนกเสียงกาฮ้องพี่น้องจ๋า อัปเดตสวนคุณยายยามมื้อเช้า อัปเดตซุมื้อละพี่น้องจ๋า ถ้ามีเวลาอยู่ในสวนนี่บ่ได้ไปไสดอก ไม่ได้ไปไหนหรอกค่ะ อัปเดตสวนทุกวันเลย เบิ่งยามใดก็อยากให้พี่น้องเบิ่งยามนั้นพี่น้องจ๋า ย่างสวนยามใดก็โอ้ย อยากให้พี่น้องเบิ่งนำเด้ ย่างสวนยามใดก็ได้ ย่างสวนยามใดก็โอ้ย คิดฮอดพี่น้องเด้ ย่างสวนยามใดก็พี่น้องจ๋า สิบ่ให้คิดฮอด สิบ่อยากให้อยากโซ่แบบใด ย่างซุมื้อได้พี่น้องจ๋า แต่ก็แปลกตาไปซุมื้อ เดินทุกวันนะคะ ย่างซุมื้อ ซุมื้อก็แปลกตาซุมื้อ ก็อยากให้พี่น้องเบิ่งนำบัดทีนี้ค่ะ สิบ่อยากให้เบิ่งแนวใด สะออนผักสะออนหญ้าเนาะพี่น้องจ๋า ตาสะออนคัก ของคุณยายหั้นนะ ของคุณยายมันก็เป็นตาสะออน เป็นตาให้เบิ่งพี่น้องจ๋า คักแท้ สะออนนำอยู่บ่พี่น้องจ๋า พี่สังคือพิลึกพิลือแท้ คือพิลึกแท้ เบิ่ง พิลึกอหลีผักคุณยาย ย่างซุมื้อก็แปลกตาซุมื้อ ขอกำลังใจหน่อยนะคะ พี่น้องจ๋า คนเฮ็ดสวน คนเฮ็ดเวียกก็อยู่แต่ในสวนนี่ล่ะพี่น้อง จักสิไปเอาอยู่ไสมาให้เบิ่ง ก็อัปเดตสวนเจ้าของนี่ล่ะค่ะ ขอกำลังใจเบิ่งผู้ล่มพี่น้องจ๋า ล่มก็ดอ ล่ม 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 แต่คันได้ยินผู้ใดเว้าบุว่า พายุฝน ฝนนี่ล่ะ แต่มันหั้นสิบ่แฮงดอกเนาะ ฝน ฝน บ่ฝนก็ทางอื่นมันก็ฝนหั้นนะ ทางเฮามันก็บ่ฮอด มันฮอดทางอื่น ทางเฮามันไม่ถึง สะออนคักต้นนี่พี่น้องจ๋านี่ สิบ่ให้สะออนแนวใดบ่พอ ตาสะออน บิดอันนี้ออก ถ้าเอาใบมันออกให้สิดกพี่น้องจ๋า ทางในพุ้น ข้างใน ข้างใน ต้นนี่ พุ่มนี่ ดกอีหลีพุ่มนี่ อยู่กับไฮ่กับสวน อยู่กับนา ก็อยู่กับงัวกับควาย ก็แบบนี้ล่ะพี่น้องจ๋า บ่ผักกะหญ้า บ่หญ้ากะผัก บ่ผักกะงัว บ่ผักกะควาย อยู่ในนี้ล่ะ ขอบคุณเด้อจ้า ขอบคุณทุกกำลังใจ เฮ็ดนำสวนเนาะพี่น้องจ๋า เฮ็ดนำสวนก็อยากอ้างสวน เฮ็ดกับสวนก็อยากอ้างสวนเจ้าของ แปลงนี่พี่น้องจ๋า เบิ่งผักนี่ แปลงนี่เบิ่งผัก มีทั้งผักอีตู่ มีทั้งผักหอมป้อม มีทั้งผักกาด คุณยายหว่านผักหั้นสิแปลงหนึ่งคุณยายหว่านบ่ต่ำสามอย่างพี่น้องจ๋า แปลงหนึ่งสิบ่ต่ำสามอย่าง แปลงหนึ่งสิเก็บได้สามอย่าง แปลงหนึ่ง แปลงนี้มีจักอย่างนี่ หนึ่งผักอีตู่ สองผักกาด ผักกาด ผักกาดกรอบนี่ สองแล้วกันเนาะ หนึ่งผักอีตู่ สองผักกาด สามผักหอมเป๋นี่ สามอย่างพี่น้องจ๋า บ่แม่นสามอย่างดอกนี่ กำลังสิขึ้นอีกนี่ ผักหยังนี่ ผักสีแลๆ นี่พี่น้องจ๋านี่ ผักกาดแลนี่ นี่ ผักกาดแลกำลังขึ้นอีกนี่ สี่อย่างบ่แปลงนี่ แปลงหนึ่งบ่ต้องเฮ็ดชนิดเดียวพี่น้องจ๋า หว่านซุอย่างเลยคุณยาย ได้ซุอย่าง บัดนี้นี่ต้องเฮ็ดแปลงแยกได้นี่ ผักมัน ผักกาดกรอบ บัดมันขึ้นหั้นงำกันแท้ได้นี่ นี่มันกอใหญ่พี่น้องจ๋า บัดมันขึ้นก็งำกัน ผักอีตู่กำลังงาม ผักหอมป้อม อันนี้ผักหอมป้อมนะนี่ ใบยักษ์ๆ นี่ผักหอมป้อม ต้นหอมผักชีหั้นเนาะ ผักชี ผักชีใบเลื่อย บ่แม่นผักชีใบเลื่อยนี่ผักหอมป้อม ผักชี ผักชีไทย บ่แม่นผักชีลาว ผักชีไทย แปลงหนึ่งสิได้หลายอย่างพี่น้องจ๋า แปลงหนึ่งหว่านโลดสามสี่อย่าง ได้หยังก็เอา นี่มันสิเป็นอันนี้ เห็นบ่นี่ มันใหญ่นี่ มันสิกอใหญ่ได้นี่ ผักกาดอันนี้ค่ะ นี่ทางนี้มันสิเป็นผักกาดกรอบกับผักหอมเปรย์นี่ เอ้ย ผักหอมป้อมนี่ คุณยายหว่านผักพี่น้องจ้า อันนี้มนิสาเอามาอันนั้นได้นี่ ไปดึงมาปลูกได้นี่ ที่มันเป็นแถวๆนี่พี่น้องจ้า มนิสาไปหย่อนอันต้นน้อยๆมันมาปลูกหั่นเด้ มันสิเป็นแถว ถ้าคุณยายหว่านมันสิเป็นคือฝั่งนะ อันนี้มนิสาไปหย่อนมาปลูก เพราะว่าคุณยายทำแปลง คุณยายทำแปลงจะหย่อนมาปลูก มันสิเป็นแถวๆแถวๆของผักกาดกรอบ นี่บัดทีนี้มนิสาสิมาเอาอยู่นี่ได้บัดนี้ นี่มาเอาฝั่งนี้ไปปลูกนี่ นี่มนิสาสิมาเอานี่ เบี้ยมันนี่ นี่ เบี้ยมันกำลังสิขึ้นนี่ สิเอาไปปลูกฝั่งพุ้นบัดนี้ อันคนงานกำลังตีแปลงอยู่พี่น้องจ๋า เดี๋ยวสิพาไปเบิ่ง คนงานจะตีแปลงให้แล้วนี่ สิมาหย่อนเอาอยู่นี่ สิมาหย่อนเอาอยู่นี่ไปปลูกนะคะ นี่ปลูกแล้วมันก็สิเป็นแถวแบบนี้ละพี่น้องจ๋านี่ นี่ อันนี้มนิสาก็ปลูกคือกัน ที่เป็นแถวเป็นแถวนี่คือหย่อนมาปลูกพี่น้องจ๋านี่ เป็นแถวเป็นแถวนี่มนิสาเสียบเอง มนิสาปักเอง โอเคนะคะ ไปต่อค่ะ ไปต่อค่ะ นี่ อันที่มนิสาลกมาปลูกพี่น้องจ๋านี่ ผักคะน้านี่ โอ้ย ผักคะน้าผมเอาไปทั่วทีป ผักสลัดนี่ ที่เป็นอันนี่ ที่เป็นแถวนี่ หนึ่ง สอง สามนี่ โอ้ มนิสาว่าปลูกอันปลูกห่างแล้วพี่น้องจ๋าเบิ่งนี่ บัดมันขึ้นหันใบส้นกันจิกเลยเนาะ มนิสาว่ามนิสาปลูกห่างแล้วพี่น้องจ๋า สิมีอยู่คลิปหนึ่งที่มนิสามาปลูกผักแปลงนี่ค่ะ เบิ่งมันขึ้นนี่ อ๋อ ผักหอมมันนี่บ่มีฮอดบ่องขึ้นพี่น้องจ๋า นี่ นี่ ผักหอมป้อมบ่มีฮอดบ่องสิขึ้น ผักสลัดมันออกส้น นี่ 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 อ๋อ มนิสาเอามาปลูกได้นี่ เห็นบ่ เป็นแถวแถวนี่ อันนี้แถวหนึ่งนี่ สามต้นนี่ หนึ่ง สอง สาม นี่ อันนั้นก็หนึ่ง สอง สาม นี่ อ๋อ มันคะ มันเป็นหนากันหมดละนี่ มนิสาปลูกอันห่างละ ทัดที่โพดบัดนี้มันแตก เพราะว่าแปลงนี้ที่มนิสาเอามาปลูกเนาะ มนิสาไปดึงผักสลัดน้อยมาปลูกนี่ ตอนนั้นผักซี่ยังบ่ได้ขึ้นเลยพี่น้องจ๋า นี่ ผักซี่ ผักหอม อัน ผักอันกาดกรอบนี่ยังบ่ได้ขึ้นเลย เบิ่งบัดมันขึ้นนี่ อ๋อ เฮ็ดขยะอยู่ผู้บัดนี่ ผักซี่ขึ้นละพี่น้องจ๋า ผักซี่กับผักกาดน้อยนี่ขึ้นละนี่ มนิสาต้องเอาไปปลูกได้นี่เนาะ แปลงนี่คือกันนี่ นี่มนิสาเอาอันผักสลัดมาปลูกเป็นแถวเป็นแถวนี่แถวละสามต้นพี่น้องจ้า แถวละสามต้นสามต้นบางพวกอ๋อบัดมันส้นกันเบิ่งโลดพวก มึงนี่ มันส้นกันละอ๋อ บัดนี้ผักอันนี้ขึ้นที่หลังได้บัดนี้นี่นี่ผักหอมปอมผักอันกาดนี่ขึ้นที่หลังได้นี่นี่ เบียร์มันนี่พี่น้องจ้าถอนไปปลูกนี่ เบี้ยน้อยๆมันนี่เดี๋ยวมนิสาสิลงมาหย่อนสิลงมาผ่าปลูก สิไปเบิ่งคนงานขุดแปลงให้แหละ คักแท้พี่น้องจ้า ผักอันนี้ก็พอขายล่ะ ผักกาดหินนี่พี่น้องจ้า อ๋อไม่ได้ลงมาหลายมื้อ เบิ่งนี่เบิ่งนี่ ป้า พอขายแล้วเบิ่งผุดต้นมักใหญ่นึงล่ะ ผักกาดหินผักอันนี้ ผักวาซาบินี่ ผักกินอันคืออันขึ้นหูดังอ๋อมันขายได้แล้ว อันนี้เบิ่งโห มันสิใหญ่โพดละพี่น้องจ้า อันนี้ก็แปลงนึงได้อันนี้แปลงนึงก็ผักหอมปลอม ผักหอมปลอมเขายังบ่ขึ้น ขายได้ละผักกาดอันนี้ อันนี้แปลงนี้อีหยังแปลงอันนี้อ๋อผักกำลังสิขึ้นแปลงนี้ก็ได้คุณยายว่านแล้วนี่เด้นี่ นี่ ผักสลัด ผักสลัดเลพี่น้องจ๋า ผักสลัดเลอันนี้ก็ผักสลัดหยังนี่ บ่รู้น้ำยายเนาะพี่น้องบ่รู้ซื้อผักน้ำคุณยาย <laughs> ผักอันนี้กำลังขึ้นนี่นี่ นี่นี่นี่เล่ๆนี่กำลังขึ้นพี่น้องจ๋า ผักกาดเลผักสลัดเล คักแท้นี่บัดมันใหญ่ก็สิคืออันผักสลัดธรรมดานี่ละมันใหญ่กอคือกัน อัปเดตสวนอ๋อแปลกตาไปหลายหลายอย่างเลยพี่น้องจ้ามื้อนี้ค่ะ แปลกตาไปหลายอย่างเลย ว้าว พอแล้วไปดูคนงานดีกว่า
ตีแปลง
เออ ตีแปลงลงผักพี่น้องจ๋า
วันเด็กผู้ใหญ่ไม่ไปนะวันนี้
<laughs> เดี๋ยวนี้เกินกันไป
เดี๋ยวจะตีแปลง
ตีแปลงเอาผักน้อยมาหย่อนเอาผักน้อยมาลง
นั่นแหละ
ผักกำลังขึ้นเบียร์ผัก
คิดว่าเดี๋ยวเอาเบิดก่อน
กำลังตีแปลงพี่น้องจ๋า
ตีแปลงตีแปลง
ตีแปลงจะเอาเบี้ยผักน้อยมาลง
ผักลง
ผักน้อยหลายหลายพอดีกำลังแยก พอดีละแปลงแล้ว พอดีแปลงแล้วกับเสาร์อาทิตย์มื้ออื่นพี่น้องจ๋าพอดีได้มาแยก เจอกันคลิปหน้าพี่น้องจ้า คลิปนี้สวัสดีค่ะ